สองหลักคิดผลิตมหาเศรษฐีนะคะ หลักคิดข้อแรกก็คือ อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้ perfect แล้วค่อยลงมือทำ คุณจะไม่มีโอกาสได้ทำ แต่จงลงมือทำอะไรก็ได้ที่คุณทำได้ในตอนนี้ กับทรัพยากรทั้งหมดที่คุณมี กับความสามารถทั้งหมดที่คุณมีที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่ามันจะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าเมื่อคุณเริ่ม step ที่หนึ่ง คุณจะมองเห็นหนทางว่าจะก้าวไปสู่ step ที่สอง สาม ยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย คุณไม่ยอมก้าวเลย คุณก็จะยังคงจม คุณก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมอะยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะออกกล้องใช่ไหม แต่คุณบอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม ฉันต้องรอให้สวยกว่านี้ก่อน ฉันต้องรอให้ผอมกว่านี้ก่อน หรือฉันต้องรอกล้องตัวใหม่ก่อน ฉันถึงจะออก แบบเนี้ย คุณก็ได้รอไปแบบนั้น คุณจะไม่มีโอกาสได้ลงมือทำสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่มหาเศรษฐีทุกคนเขารู้เขาเข้าใจ คือเขาลงมือทำทันทีกับสิ่งที่เขามีอยู่เป็นอยู่ในตอนนั้นนะคะ ส่วนความลับข้อที่สองก็คือ การมีเงินลงทุนน้อย หรือว่าการไม่มีเงินลงทุนเลยเนี่ย ถือเป็นเรื่องดี เพราะอะไรอ้อยถึงบอกแบบนั้น คุณลองคิดดูว่าสำหรับคนที่เขามีเงินลงทุนเยอะๆ อาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอะไรเงี้ย แล้วพอลงทุนไปมันก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมากำไรหรือว่าอาจจะสูญเงินจำนวนนั้นไปทั้งหมดเลยก็ได้เนาะ แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่มีเงินลงทุนหรือว่ามีเงินทุนน้อย สิ่งที่เขาจะต้องทำซึ่งต่างจากคนในกลุ่มแรกก็คือเขาจะมีโอกาสได้ดึงศักยภาพในตัวของเขาออกมาใช้มากกว่าคนกลุ่มแรก เพราะไม่มีเงินนี่ เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องใช้พลังความคิด พลังความสามารถของตัวฉันเองให้เยอะที่สุด ดังนั้นการไม่มีเงินลงทุนหรือว่าการมีทุนน้อย ไม่ใช่ข้อแก้ตัว ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณต้องรอว่าฉันยังลงมือทำไม่ได้ ยิ่งในปัจจุบันนี้นะคะ การที่คุณมีเงินลงทุนหลักร้อยเนี่ยกับมือถือเครื่องเดียวอะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจแบบสร้างรายได้หรือว่าสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้แล้ว จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแนวคิดเนาะ เหตุการณ์สถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมที่มันจะสร้างประโยชน์ให้เรา เราก็จะสามารถเห็นหนทางหรือว่าเห็นประโยชน์ที่เราจะได้ ดังนั้นการที่มีเงินทุนน้อย จึงไม่ใช่ข้อด้อยเสมอไปนะคะ ก็ขอฝากสองหลักคิดนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า phesatnokkala สอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ